ในที่สุดดีลมหากาฬก็เกิดขึ้นแล้ว Honda Nissan และรวมถึง Mitsubishi กำลังควบรวมเป็นหนึ่งบริษัทเดียวกัน ประกาศในวันที่ 23 ธันวาคม 2024 แต่ช้าก่อนข่าวที่ออกมาผ่าน Press Release ทั้ง 3 ยี่ห้อนั้น ยังคงเป็นการเซ็นสัญญาตกลงทำความร่วมกันเข้าใจหรือว่า MOU ถ้าถามว่าทำ MOU ขนาดนี้แล้ว ขั้นตอนการรวมบริษัทเนี่ยก็เรียกว่าถึงครึ่งทางแล้วครับ เอาล่ะเท้าความกันก่อน เมื่อเดือนมีนาคม 2024 ทั้งนิสสันและ Honda ทำสัญญา MOU เพื่อค้นหาความเป็นไปได้ในการร่วมมือในการพัฒนาระบบยานยนต์และระบบอัจฉริยะ ต่อมาเดือนสิงหาคม ทั้งคู่เซ็นสัญญาเพื่อแชร์ร่วมกันการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อยานยนต์เรียกว่า SDV และเพื่อแชร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ส่งกำลังและรวมถึงแบตเตอรี่อื่นๆ ช่วยคุมต้นทุนได้ ตลอดที่ผ่านมา Honda และ Nissan ต่างร่วมหารือเพื่อค้นหาความเป็นไปได้ในการดำเนินธุรกิจรถยนต์ที่เปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว และนี่จึงเป็นที่มาของดีลมหากาฬ MOU ที่ทั้งสองบริษัท Honda และ Nissan ต้องร่วมมือกันอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ส่วน Mitsubishi จะตัดสินใจอีกทีในตอนเดือนมกราคม 2025 หลังจากนั้นเราก็จะมาดูรายละเอียดครับ และนี่คือรายละเอียดความร่วมมือที่ดูค่อนข้างลึกซึ้งอยู่ ทั้ง Honda และ Nissan จัดตั้ง committee คณะกรรมการเพื่อควบรวม 2 บริษัท ให้เป็นบริษัทโฮลดิ้งหนึ่งเดียว ให้ดูราบรื่นและมีเป้าหมาย ตั้งเป้าว่ามีรายได้รวมกัน 30 ล้านล้านเยน และมีผลกำไรจากผลประกอบการ 3 ล้านล้านเยน โดยมีแผนการดังนี้ 1. ข้อได้เปรียบในการใช้แพลตฟอร์มให้เป็นมาตรฐานร่วมกัน จะมีการยึดถือแพลตฟอร์มรถยนต์ให้มีการใช้ร่วมกันในแต่ละ segment เพื่อสร้างความแข็งแกร่งของผลิตภัณฑ์ ลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนา และใช้เงินลงทุนที่คุ้มค่า แน่นอนว่าเมื่อใช้แพลตฟอร์มร่วมกันขนาดนี้ก็ทำให้ปริมาณการผลิตรถยนต์ในแพลตฟอร์มนั้นๆ เกิดความคุ้มทุนยิ่งขึ้น ยิ่งรวมกัน 2 ยี่ห้อผลิตแพลตฟอร์มร่วมกันหนึ่งเดียว ยิ่งทำให้มีผลกำไรประกอบการเพิ่มขึ้น ขอบข่ายการใช้รถแพลตฟอร์มร่วมกันเนี่ยจะรองรับรถยนต์ขอบข่ายขุมพลังเครื่องยนต์สันดาป HEV Plug-in Hybrid และแบตเตอรี่ EV ช่วยให้ทั้งสองยี่ห้อทำรถครอบคลุมต่อความต้องการอันหลากหลายทั่วโลก ส่งมอบรถยนต์ที่เพิ่มความสุขความพึงพอใจให้แก่ลูกค้า 2. ขยายขีดความสามารถในการพัฒนารถยนต์และแชร์ต้นทุนร่วมกัน ผ่านการควบรวมขั้นตอนการวิจัยและพัฒนา ข้อนี้ยังเป็นข้อกำหนดเดิมที่เคยเซ็นสัญญาในวันที่ 1 สิงหาคม 2024 เป็นต้นมา ซึ่งต้องวิจัยเทคโนโลยีดิจิทัลแพลตฟอร์มสำหรับซอฟต์แวร์รถยนต์เจเนอเรชันถัดไปที่เรียกว่า SDV ด้วย ข้อ 3 ปรับปรุงระบบและอำนวยความสะดวกด้านการผลิต คาดการณ์กันว่าจะสามารถขึ้นสายการผลิตร่วมกันได้ของ 2 ยี่ห้อ เพื่อแชร์ต้นทุนการผลิตที่คุ้มค่า 4. เพิ่มความแข็งแกร่งในการจัดการระบบห่วงโซ่อุปทานและควบรวมหน่วยงานจัดซื้อ เมื่อมีการทำงานประสานทั้งสองบริษัท ก็ช่วยขยายศักยภาพในการจัดซื้อจัดหาคำสั่งชิ้นส่วนที่คุ้มค่ามากขึ้น เมื่อบางชิ้นส่วนถูกแชร์ปริมาณมากขึ้น ย่อมส่งผลดีต่อประสิทธิภาพในการทำกำไร 5. การทบทวนการดำเนินงานด้านต้นทุน ผ่านการปรับปรุงประสิทธิภาพองค์กร ข้อนี้ก็สำคัญครับ บริษัทคาดหวังหลังจากมีการควบรวมบริษัทคือ การควบรวมระบบการทำงานและธุรกรรมทั้งหมด ที่จะมีการอัปเกรดและก็สร้างมาตรฐานใหม่ในการดำเนินงานจะช่วยลดต้นทุนได้อย่างมาก 6. ความได้เปรียบสถานะทางการเงินหลังควบรวมกัน เมื่อรวมกันแล้วธุรกรรมทางการเงินจะถูกเบิ้ลรวมกัน และสามารถเปิดระบบการจัดการด้านการเงินโซลูชันใหม่ๆได้มากขึ้น 7. สร้างบุคลากรด้านการพัฒนาระบบอัจฉริยะและยานยนต์ไฟฟ้า คาดว่าจะมีการแลกเปลี่ยนพนักงานและความร่วมมือทางเทคนิคของบริษัทต่างๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพ นี่คือข้อสรุปทั้งหมดที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยฟังเราเข้าใจง่ายนะครับ พยายามแล้ว นี่คือ my opinion เลย ข้อคิดเห็นเชิงวิเคราะห์จากทางช่อง Kitsguy ว่าทำไมจะต้องรวมตัวกันถึง 2-3 ค่ายรถญี่ปุ่น จากข้อมูลที่มีรายงานเบื้องต้นให้ทราบว่า Nissan Motor อาจจะมีกระแสเงินสดอยู่ได้แค่เพียง 12-14 เดือนเท่านั้น ก็เลยอาจจะต้องหาตัวช่วยเพื่อให้กระแสเงินสด flood เข้าไปในระบบธุรกิจเดินหน้ากันต่อไป ตอนนี้ทุกค่ายรถยนต์ระดับโลกยกเว้นค่ายรถจีน ต่างประสบปัญหากำไรจากการดำเนินธุรกิจเนี่ยบางลงเยอะ ด้วยภาวะบีบคั้นของต้นทุนที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงที่แพงขึ้น ค่าใช้จ่ายในการพัฒนารถที่สูงขึ้นมาก ถ้าเทียบกับยุค 6080 ยุคนั้นเนี่ยเรียกว่ารถยนต์1คันแทบเป็นโครงรถที่วิ่งได้ ต้นทุนก็ไม่ได้สูงเหมือนวันนี้ แต่มาวันนี้ครับทำรถ1รุ่น ก็ต้องทำไอเสียให้ผ่านให้ได้ รถต้องประหยัดเชื้อเพลิงตามเกณฑ์ รถต้องปลอดภัยเต็มขั้น รถต้องมีระบบเชื่อมต่ออะไรเยอะแยะไปหมด และต้องขายไม่แพงด้วย ปัญหาค่ายอื่นก็เจอครับ แต่สำหรับนิสสันเนี่ยจะเป็นปัญหาหนักในด้านการบริหารงาน คือเมื่อ 4 ปีที่แล้วพวกเขาพยายามที่จะโฟกัสตลาดคนรวยก่อน ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น จีน อเมริกา หรือว่ายุโรป ทำให้ละเลยการวางแผนงานในภูมิภาคอื่น เพราะว่า 4 ภูมิภาคเนี่ยขายดีกำไรก็สูงเลยครับ แต่สุดท้ายนิสสันก็ไม่สามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แม้อ้างว่าโฟกัสตลาดคนรวย 4 กลุ่มนี้แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม พวกเขาไม่รู้กระแสความต้องการของลูกค้าในตลาดนี้เลย แม้ว่าจะอ้างว่าโฟกัสแค่4ตลาดแล้ว คือพวกเขาผลักดันรถยนต์ e-power ช้ามากๆเลย จำนวนรุ่น e-power ก็น้อยมาก รถพลังงานใหม่ก็ไม่ได้ถูกดันออกมาเป็นจำนวนมาก ทำให้บางตลาดเนี่ยจะต้องใช้เงินสดเนี่ยเป็นส่วนลดในการดันยอดขายให้สูงขึ้น ซึ่งก็ทำให้กำไรเขาเนี่ยหดลงได้ และนิสสันก็เพิ่งกลับมาวางแผนในตลาดอาเซียน ไทย อินเดียอีกครั้งหนึ่งด้วย line-up ใหม่ๆ ที่มีในอนาคต แต่ก็มาในช่วงเวลาที่เงินกำไรลดลงไปเยอะจากการวางแผนงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ นิสสันมีต้นทุนการดำเนินงานที่สูงเพราะว่ายอดขายพอกับแบรนด์ดังในโลก แต่กลับมีกำไรที่ลดลงมากบอกได้เลยว่าประสิทธิผลองค์กรไม่ work มากเท่าไหร่ สำหรับการควบรวมเป็นบริษัทยานยนต์ holding ใหม่นั้น ก็มีทั้งนิสสันฮอนด้าและรวมถึงมิตซูบิชิก็จะกลายเป็นกลุ่มยานยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเบอร์ 3 เบอร์ 4 ต่อจาก Toyota Volkswagen Group และน่าจะมีสถานะพอกับ Hyundai Motor Group ที่มีแบรนด์ในเครืออย่าง Hyundai Kia และ Genesis สถานะของบริษัทใหม่ที่ Honda Nissan ร่วมกันอยู่น่าจะมีสถานะคล้ายคลึงกับ Daimler Chrysler มากกว่าที่จะเป็นสถานะเดียวกันกับ Hyundai Kia ถ้างั้นเราเริ่มมองว่า Honda Nissan ต่อให้รวมกันแล้วน่าจะมีปัญหาระยะยาวแน่นอน เพราะมันไม่ใช่ Honda มา Take Over Nissan เหมือนกับที่ Hyundai เนี่ยเข้ามา Take Over Kia ในปี 1997 ถ้าแบบเกียร์เนี่ยเรียกว่ารุ่งเรืองแน่นอนแต่แบบนี้มันไม่ใช่ หรือว่าก็ไม่ใช่แบบโฟล์กรุ๊ปอีก เพราะว่าทางฝ่าย Volkswagen เนี่ยเป็นผู้ Take Over แบรนด์ในเครือเกือบ 100% เลย ซึ่งผลออกมาเนี่ย holding จะเป็นรูปแบบไหนปีหน้ารู้กัน แต่บอกเลยไว้เลยว่าถ้า holding ตัวนี้มีสิทธิ์มีเสียงเท่ากัน เราบอกไว้เลยว่ายุ่งยาก เพราะในอดีตก็มีกรณีเดมเลอร์ไครสเลอร์ที่โปรยหัวชวนซึ้งว่ามันคืองานวิวาห์สวรรค์ที่อยู่บนความเท่าเทียม ฟังแล้วดูเลี่ยนมากๆ แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าไครสเลอร์อยู่กับเดมเลอร์ยังขาดทุนไป 1,500 ล้านดอลลาร์ในปี 2006 และสูญเสียตำแหน่งแบรนด์ยอดขายให้แก่โตโยต้าหลังจากนั้นสถานภาพไครสเลอร์หลุดจากความยิ่งใหญ่ Big Three อเมริกันไปเลย จากนั้นเดมเลอร์ก็ขายหุ้นถีบหัวส่งไครสเลอร์ให้แก่รายอื่น จากบทเรียนนี้พอสรุปได้ว่าฝ่ายเดมเลอร์ยึดถือตัวเองเป็นใหญ่ตลอดเวลาไม่ได้มีความสมรสเท่าเทียมตามที่ผู้บริหารบอกกล่าว เป็นความร่วมมือที่เป็นจุดด่างพร้อยให้แก่ไครสเลอร์รวมๆน่าจะเป็นวัฒนธรรมต่างๆที่แตกต่างกันมากเกินไป ในกรณี Honda Nissan นั้นถ้าจะให้รอดคิดว่าต้องมีผู้นำหัวเรือในการจัดการต่างๆเด็ดขาด ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น Honda เพราะมีประสบการณ์ในการควบคุมต้นทุนองค์กรดีกว่า และยังโชคดีว่า2แบรนด์นี้ยังเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่มีวัฒนธรรมร่วมกันบางอย่างอยู่ได้ แต่ทางนี้เรามองว่า 2-3 แบรนด์นี้ก็ยังอยู่ขายอยู่บนโลกไม่มีแบรนด์ใดหายไปหรอกครับ เพราะแต่ละแบรนด์เนี่ยยอดขายใช้ได้เลย อย่าไปกลัวว่าแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งจะหาย เอาจริงๆนะ ยอดขาย Honda Global ก็เท่ากับ Nissan Global แหละ 3 ล้านกว่าคัน จะเฉดหัว Nissan ออกจากโลกเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราจะต้องเสกยักษ์ใหญ่บางอย่างเนี่ยให้หายไปจากโลก ทุบทิ้งแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้เหรอครับ เป็นไปได้อย่างหนึ่งคือ แยกกันทำงาน แยกกันขายใช้ framework ร่วมกันก็ประหยัดไปได้เยอะครับ